เอ้ย สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับใครครับ
น้องแปง
อะไรนะ
น้องเปา
อยู่น้องเปาเหมือนเดิม
ไอ้
เอาหมาเข้ามาได้ไงอะ
ไม่รู้ครับ
ไป ไป
ตอนนี้อย่าเพิ่งนะครับ
หมาเข้ามาได้ไง ไล่มันออกไป ไล่มันออกไปก่อน ไป ไล่ออกไป หน้าบ้านเลย ไล่ออกไปหน้าบ้าน ไป ลงไป โอ้โหกำลังแคสเดี๋ยว AFK แป๊บหนึ่ง ไปไปไป ไปไปเลย ไปไปเข้ามา ไป
หมาทำไมเข้ามาได้ โคตรตลกอะหมา
โอ้โห
ที่นอนเกือบเปียกอะ
ว่าทำไมมันเปียกน้ำอ่ะ ทำไมมันเปียกน้ำ
เปียกน้ำจาก
มันเปียกน้ำที่หลัง โอเคกลับมาแล้ว อ่ะเบาเบาเบาอ่ะเบา
อะไร
เบาครับเริ่มเบาได้แล้ว ตอนนี้เราจะ เข้ารายการแล้วนะครับโอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะ เล่นอะไรดีแต่เดี๋ยวก่อน ขอไปดูนี่ก่อนนะครับ
ติด
Resources
บล็อกอะไร
เอาอะไรดีอ่ะนี่มันคืออะไรอ่ะ Resources ไม่เอาดีกว่าเอาไหนดีวะ
อ๋อเวอร์ชัน
เอา Resources อันไหนดีอ่ะ Resource Pack Plastic Texture
เอาไอ้เนี่ย
City Texture Pack Fantasy Texture Pack Natural Texture เอาแบบธรรมชาติปะ
แบบ
การ์ตูน Festive Makeup Candy Texture
เอาแบบธรรมชาติแบบธรรมชาตินะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ เอาของใหม่ดีกว่า เดี๋ยวแป๊บ
ของใหม่คืออะไร ของใหม่เอาไหน เริ่มใช้กันเลย
โอเคครับ
ทำไมไม่บอกว่าเกมสนุกเท่าไหร่
เดี๋ยวเราเข้าไปดู ไอ้ Minecraft Classic ค้างอยู่ เดี๋ยวกำลังเปลี่ยนไอ้นี่อยู่
เปลี่ยนไหม
น่ารักมาก ดูครับ โอ้โห mod shader โอ้ยเอา
ไหนว่า shader
ถึงกับค้างกันเลยทีเดียว
ไหนว่า shader
อันนี้ไง มันเป็น
เฮ้ยน้ำใส
texture น้ำใสแบบแสงสวย
มันกับของจริงอะ
มันก็เหมือน
เอ๊ะ
ใน PC อะไรแบบเนี้ย มันก็นะ
แอซีนะ
generate world random เลยทีเดียว เอาแบบพิษ
แอซี
เอาแบบ hard ไปเลยทีเดียว
hardcore โหมด hardcore
hardcore กอไก่ Survivor เปิดเชดเผื่อฉุกเฉินนะครับ
หมดสบาย ไฟฉุกเฉิน
Infinity โอเค เรียบร้อย เท่ไหมเท่เลยครับ
infinity ไก่
สวยมาก
สวยกว่าดินอีก
สวยกว่าของคลาสสิก
คลาสสิกแม่เป็นดินใช่ไหมลุงเวท
ได้เป็นรูป dirt
dirt คือใต้ดิน
ดิส dirt ใช้เวลา generate world นานกว่าคลาสสิก เวอร์ชันคลาสสิก
แต่ว่าก็ยังดีกว่านะ
เขาเรียก texture นะครับ texture อันนี้ก็จะเป็น texture ที่มาใหม่นะครับ
โอ้นานมาก ไม่รู้อุ้ยทำไมเอามาได้วะ
<coughs> โอเค เราจะทำอะไรกันดีในโลกที่มันสวยงาม เอ๊ะ โอ้โห สวยงามมาก แม่เจ้า มันออกการ์ตูนนิดนึงอ่ะ แล้วไอ้ข้างๆนี่มันเพี้ยนอะไรเนี่ยฮะ ไอ้ข้างๆนี่มันเพี้ยนอะไรอ่ะ
นี่หมู่บ้าน ABC
แล้วทำไมหลอดเลือดมันไปรวมกันตรงนั้นอ่ะ
ไหนหลอดเลือด
จ้าเอ๋ หมู่บ้าน NPC พอดี
รู้สึกว่า
จะแหลก
มัน แหลก
แหลกก็พอไปได้ ไหนยังไม่เห็นน้ำเลยแล้ว
บ้านทำไมมันเหมือนเก่าอ่ะลุงอุ้ยก็ดูดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง setting ก่อน เดี๋ยวขอเปิดไอ้ Beautiful Sky จะได้เห็น
น้ำ
พระอาทิตย์ว่ามันสวยขนาดไหน สำหรับบล็อกอื่นๆก็เฉยๆธรรมดานะครับ
อันนี้เป็นบล็อกหลากสีเหรอลุงอุ้ย
Fancy Graphic แล้วก็ Beautiful Sky
มีฟุตสกา
ปรับอันนี้เป็น medium เฮ้ย เอา max เลย max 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 ให้คุณ เปิดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มันจะมี Advanced เอา radius นิดใกล้ๆพอ โอเค รีซูม ปาโท ปาโท ทำไมมันสวยขนาดนี้ อยาก
แต่ว่าก้อนเมฆมันไม่สวย
ปาดก้อนเมฆมันก็ใช้ได้นะ
ใช่ได้บ้านทำไมมันเหมือนกัน
บ้านมันออกการ์ตูนไปหน่อย อยากเห็นน้ำอ่ะ น้ำอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงแต่ว่ามันเป็นน้ำแข็ง ลองทุบ
เฮ้ยเงา
ลองทุบ
แสงเงามันใช้ได้เลยอะ
ทำไมไม่ทุบน้ำแข็งล่ะลุงอุ้ย ว่าอย่างนั้นเลยทำไมไม่ทุบน้ำแข็ง
เฮ้ย NPC สามารถแลกเปลี่ยนกันได้เปล่า เฮ้ย trade เจ๊แค่ เวอร์ชันใหม่สามารถ trade กับ NPC เหมือนได้ในคอมนะครับ เจ๋งไปเลย
เย็ดโด
เดี๋ยวภายภาคหน้าเราก็จะทำการฟาร์ม NPC เลยทีเดียว อันนี้ NPC อะไร
ไม่
trade ของก่อน แล้วเราจะไปหาของ เฮ้ย
เอ๊ะ
อันนี้
รับใช้ลุงภาคหนึ่งเราจะทำการ
แลกอะไรได้ ไอ้
ทำไมไม่ทำรับใช้ลุงภาคหนึ่ง
รู้สึกว่าไม่ชอบท้องฟ้านะครับ ชอบท้องฟ้า
ท
เดี๋ยว คำสั่งแป๊บ
ำ
เฮ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะสามารถ
รับใช้ลุงภาคหนึ่ง รับใช้ลุง
เทรดกับ NPC ได้
รับใช้ลุงภาคหนึ่ง ยังไม่ทำเลย
อะไรรับใช้ลงภาคหนึ่ง
ให้น้องอุ้ยเป็นลุงแล้วก็เป็นคนอย่างเงี้ย
โอ้โห
เอ้ย
ท้องฟ้าสวยมาก
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ลุงอุ้ยทำไมไม่ทุบล่ะ
ไม่ เดี๋ยวจะไปสำรวจตรงที่มันเป็นน้ำ
นั่นไง
ไหนอะ
ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
โอ้ที่
แต่ว่าพวกนี้มันเป็นน้ำแข็งหมดเลย
โหโหลดไม่ทันครับ เฮ้ย โอ้ย แต่ไอ้มอดนี้ดีมากเลยนะ บอกพิกัดแล้วด้วยนะ เจอแล้วครับน้ำ โอ้ ก็กากเหมือนเดิมนี่หว่า โถ่เอ้ย นึกว่าจะเทพ เอ้ย เอ้ย บล็อก บล็อก อ๋อ ตกใจหมดเลย ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราไปลอง เท็กเจอร์แพ็กอันอื่นดีกว่า อันนี้รู้สึกว่า ดีในระดับ
1 2 3
ประมาณ คะแนนก็ให้ประมาณ
อย่าให้เอง
5 คะแนนนะครับ
ทำไมได้5 คะแนน ถ้าได้เยอะๆแปลว่าดีเหรอ
You cannot change
หน่อยค่ะ
นี่ Global Resources นะครับ
เอาแบบหินบล็อกสิ
เอาแบบไหนดีกว่า นี่
แบบพระราชา
แฟนซีแฟนตาซีนะ
เอาอย่างนี้เลย อ้าว มันทำไมไม่ได้
เดี๋ยวต้องออกจากเกมก่อน Leave and Quit นะครับ ต้องไปเปลี่ยนข้างนอก Resource Pack กี่นาทีแล้ววะ โอ้ จะ10 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยน Resource Pack ก่อนนะครับ Global Resources นะครับ ขอเปลี่ยนเป็น Fantasy Texture นะครับ Yeah ดาวน์โหลดนะครับ 3 เมก
โหลดนานชิบหายเลย ดูพระอาทิตย์ดิ พระอาทิตย์ตกโคตรสวยอะ
สวยมากเลย Texture นี้ ชอบอ่ะ
ยังไม่เคยเห็นพระจันทร์เลย
ก็ดูน้ำดิ น้ำโคตรใสอ่ะ Texture อ่ะ
เพชรหรือไง
ไม่ใช่ ไอ เป็นบล็อก
เลสบล็อก redstone หินนั่นเหรอ
เป็นบล็อกไอที่เอามาทำก้อนอิฐได้อ่ะ
มันบล็อก redstone แบบเหมือนกับอิฐอะ
โอเค โหลดเสร็จแล้วนะครับ
เหนื่อยมาก
แฟนตาซีนะครับ โอเค ใช้กันเลย
ตอนนี้ผมจะบอกอะไร บ้านของเรากินผลมาม่าที่ร้อนที่สุดในจักรวาล ร้อนมาก
ค้างรอแป๊บนึง ไม่ต้องไอ้นี่มากนะ ช่วงเวลาเปลี่ยน
เอาทำไม
เอ้ย เดี๋ยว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 
เข้าแม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปอันที่เรา
เดี๋ยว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 รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนไอ้นั่นก่อน
ยิงระเบิดนั่น ไปดูระเบิดก่อนเลยระเบิดสวยกว่าเดิม ถ้าสิ แมปใครเป็นคนสร้าง
ก็ ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับคลิปนี้
อุ้ยตอนนั้นแมปใครเป็นคนสร้างนะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
แมปอันที่เราเล่นเมื่อวาน รู้ไหม พอจะรู้ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้
แล้วอุ้ยไม่ได้สร้างเหรอ
ไม่ได้สร้าง ทำลายอย่างเดียว
<laughs>
ช้าจังวะ
เล่น
ช้าช้า
จะ เข้าถึงเส้นชัยแล้วก็เราก็ระเบิดกันทีเดียว
รู้สึกว่าต้องเอารีสอร์ทตัวนั้นไอ้ ออกก่อนนะ มันถึงจะเปลี่ยนเป็น
โอ้ยตัดคลิป
ต้องเปลี่ยนรีสอร์ทก่อน เปลี่ยน resource ก่อน
ตอนนี้ชาวบ้านที่เหลือ ห้ามไปเล่นน้ำกันนะครับ
ชอบมากเลย สามารถแลกเปลี่ยนไอเทมกับ NPC ได้อะ
คนที่ดูห้ามไปเล่นน้ำเป็นเด็ดขาดน้ำคลอง
ทำไม วันนี้ลุงอุ้ยก็ไปเล่นมา
ฮะ
วันนี้ลุงอุ้ยก็ไปเล่นมา
ไปเล่นที่ไหน
ไปเล่น คล
หมายถึงคนที่เล่นว่ายน้ำไม่เป็นแหม
องแยก อ๋อ ว่ายน้ำไม่เป็นห้ามเล่น ว่างั้นเถอะ
เพราะ จะจมน้ำตายเหมือนกับข่าวเมื่อวาน แล้วถ้าไปทัศนศึกษาล่ะ สวนสาธารณะ
ทำไมมันไม่เปลี่ยน ทำไมไม่เปลี่ยนวะ ฮะ Global Resources ใกล้เปลี่ยนแล้วล่ะใกล้เปลี่ยนแล้วเออเปลี่ยนแล้วเย้
เอาเปลี่ยนกลายเป็นอะไรอ่ะลุง
ก็แฟนตาซี
แฟนตาซีเย้ อยากรู้แหละ ว่าเป็นยังไงแฟนตาซี เข้ามาอันที่หนึ่งทำไม
รอ
อ๋อ
รู้สึกว่าทุกครั้งที่เปลี่ยน Resources มันเหมือนเกมมันจะค้าง
ลุงอุ้ย อันที่เป็นของ แต่ตอนนั้นลุงอุ้ยห้าม
ตอนนั้นเราไปทางไหนอะทางนี้ปะ ที่อยู่ของ NPC
ลองดูดิ อาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่
ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรามาดูของแฟนตาซีดิ
โอ้
แฟนตาซีโอ้พระเจ้าจอร์จไอเทมแฟนตาซี
มีชุดเกราะใหม่
โหเชี่ยมอลังการไหน
ลองใช้
โอ้โหดาบ
มาดูรองเท้าแก้วเลย รองเท้าแก้วลุงอุ้ย
ดาบโหดมากดาบไม้อะ
ลุงอุ้ยดูรองเท้าแก้ว
ดูอะไรนะ
รองเท้าแก้ว
โอ้โหไหน
นั่น นั่นน่ะรองเท้าแก้ว
รองเท้าอะไรอ่ะ ไม่ใช่รองเท้าแก้วปีกแมลงวัน
มันคือ อ้าวมันทำไมเหมือนรองเท้าแก้วจ้ะ
นี่ไงปีกแมลงวันเห็นนะ
ดีกว่าให้ตอนนั้นอีก
สวยปะ อุ้ยชุดทองโคตรเท่อะ
ชุดเพชรเท่กว่า
ชุดแต่ละชุดไม่เหมือนกันเลยนะดีไซน์ออกมาไม่ซ้ำกันด้วย
ลองใส่ชุดเกราะดูดิลุงอุ้ยมันจะเท่แค่ไหน
เดี๋ยว
ชุดเกราะทอง
ไปดูนี่ดีกว่าข้าวของเครื่องใช้ประตูโอ้โห ประตูบ้าน โคตรเท่อะโอ้โห
อยากดูหน้า creeper ลุงอุ้ย
เดี๋ยวเรามาดูประตูแบบอื่นดีกว่า
ลองดูหน้า creeper ก่อน
เอาทุกแบบเอาทุกแบบ แบบนี้
ดูหน้า creeper ดูดิ
แบบนี้
แล้วก็ไปดูหน้า creeper ด้วยนะลุงอุ้ย
แบบนี้ อะไรหน้า creeper
โอ้ ของ creeper ด้วย ไปดูขายของ creeper ด้วยเอามา
โอ้โหประตูอลังการชิบหาย
มีกี่แบบอ่ะ
เริ่มแบบแรก
โอ้เหมือน
แบบที่สอง
โอ้
แบบที่สาม
ยิ่งโอ้โห
แบบที่สี่
เอ
แบบที่ห้า
โอ้
แบบที่หก
โอ้
โอ้โหอลังการชิบหายประตูบ้าอะไรวะเนี่ย
ลุงอุ้ยลองดูไข่ creeper หน่อยมันจะเป็นยังไง ไข่ creeper เผื่อหน้ามันจะตลกก็ได้นะ
เอ้ยประตูเหล็กประตูเหล็กเปิดไม่ได้อะโคตรเท่อะ เดี๋ยวใจเย็นๆประตูเหล็ก
เอาหน้า creeper
ริเวอร์ริเวอร์อะไรวะริเวอร์ริเวอร์อ๋อนี่ไงนี่ไงริเวอร์
ยังไงพวกนี้ไง
โอ้ยริเวอร์โคตรเท่อะ เอ้า ทำไมแปะกับพื้นไม่ได้อะ
วางไม่ได้
ริเวอร์อะไรอะ ไม่ใช่ริเวอร์อันเนี้ย
เออมันเป็นที่นั่น
ไหนวะริเวอร์
นั่นน่ะใช่ไหม
นี่เออริเวอร์นี่นี่นี่ โคตรเท่อะริเวอร์โคตรเท่โอ้โห เราไปดู monster ต่างๆดีกว่าในรูปแบบแฟนตาซี อันนี้อะไรอ่ะ
ก่อนอื่น creeper ด้วย creeper เอา creeper ด้วยอุ้ย
เอาทุกตัวเลยอ่ะ
เอา creeper ก่อน ชอบ creeper ที่สุดในจักรวาลนะ
อุ้ยเกลียดที่สุด
เอา creeper ด้วย creeper creeper โอ้ไม
เดี๋ยว่ดิ โอเคอันนี้
เป็น ซอมบี้ pigman นะ ม้า ปะกุหูเหรอ
ซุกเกอร์ซุกเกอร์
อ้าว
มันคือซุกเกอร์
ตัวนึงหาย
มันอยู่ในEnder City
สุดยอดลอยได้
ตัวนี้ เบสลอตก็หน้าตาดูดี
อ้าวมัน
เมกะเคิร์ฟไอสลามไฟนะครับ
มันทำไมเกลียด
อันนี้อะไรอ่ะ แก๊สแก๊สโอ้โหแก๊สอือหือแก๊ส
ยังไม่ได้เห็นหน้าเลย
แก๊สโหดมาก
ยังไม่ได้เห็นหน้า
เอาแก๊สใหม่เอาแก๊สใหม่ แก๊สทำไมไม่เห็นหน้าเธอ โอ้โหหน้าโคตรเศร้าเลยเวอร์ชันนี้
<laughs> น่ารัก
ต่อไป อะไรอ่ะ Enderman
อ้าว
ฮะไม่ใช่ Enderman ไอเป็นEndermeat อะไร Elder Guardian ครับไอปลายักษ์โอ้โหโหดเหี้ย หน้าตาโหดเหี้ย
หน้าตาก็ตลก
อันนี้ Guardian ตัวเล็กอือหือโหดชิบหาย
สไปเดอร์แมน
วิ ทครับแม่มดโอ้โหโคตรเสื้อโคตรสวยอะ อันนี้อะไร spider cave spider
อู้ spider ตาสีน้ำเงินด้วย
แหมตาสีน้ำเงินอย่างกา
กิ้งก่า
อ่ะเรามาดู
creeper
creeper skeleton
ดูให้หมดเลยอันที่เรายังไม่ได้ดู NPC เรารู้แล้วว่ามันเป็นตัวยังไง ธนูโคตรโหดอะรู้อุ้ยจะบอก
Skeleton แล้วก็ซอมบี้
ซอมบี้ ซอมบี้ pigman ซอมบี้ man เอา man ไม่เห็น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 
ทำไมไม่เจอซอมบี้
ซอมบี้ตัวสีนี้เนี่ยข้างๆสไปเดอร์แมนเนี่ย นี่
โอเคครับ เรามาดูพี่บี้
หน้าตาซอมบี้ ไม่เห็นอ่ะมัน ปรับให้มันเป็นตอนมืดก่อนดิ
นี่อะไรอ่ะ โอ้พิปเปอร์พิปเปอร์โอ้โห พิปเปอร์
ที่จริงมันจะไม่มีปากไม่ใช่หรอ
โอเคครับวันนี้เราก็ จะเรียกว่าเข้ามาเล่นเฉยๆหรือว่าจะรีวิว
พวก
เท็กเจอร์แพ็ค ดีกว่าเนอะ รีวิว เท็กเจอร์แพ็ค โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย